สำหรับในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่อยากจะหาเกมมีภาษาไทยเล่นกันเหล่าเกมที่อิงได้มาแนะนำในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกมเด็ดทั้ง 5 เกมบน PC ที่มี mod ภาษาไทยมาให้เราได้สนุกกับเรื่องราวกันแบบจัดเต็มกันเลยค่ะเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมที่มี mod ภาษาไทยเนี่ยต้องห้ามพลาดกันเลยและถ้าเกิดว่าใครชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนี้กันให้หน่อยถ้ากดให้กำลังใจกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับในเกมที่ 1 นี้นะคะก็นับว่าเป็นเกมแนว RPG ยอดนิยมที่หลายคนเนี่ยตราตรึงใจกับความอีโรติกได้ใจสาวแถมยังถูกนำไปทำเป็นซีรีส์ให้สาวกได้ดูกันด้วยอย่างเกมที่มีชื่อว่า The Witcher 3 Wild Hunt ในเกมนี้เราจะได้มารับบทเป็นพ่อมดผมขาวนามว่าเกรอลแห่งริเวียกับการมารับบทเป็น The Witcher นักล่าปีศาจผู้ที่ต้องออกเดินทางไปช่วยเหลือเหล่าผู้คนที่ร้องขอไปจนถึงการช่วยเหลือลูกกษัตริย์อย่างซิริสาวงามที่ถูกพวกภูตพราย Wild Hunt จับตัวไปพร้อมกับการเผชิญหน้ากับเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจร้ายภายในโลกอันสุดแฟนตาซีโดยรูปแบบเกมนี้เนี่ยจะให้ทางผู้เล่นได้เสพเรื่องราวที่ดูเข้มข้นกับการทำภารกิจที่จะได้รับเงินมาพัฒนาตัวละครและทำการซื้ออุปกรณ์เสริมตัวละครของเราได้ซึ่งในการผจญภัยของเราจะได้พบเจอกับบทสนทนาต่างๆที่คุณอาจเลือกเส้นทางกันได้ค่ะเราสามารถเลือกเส้นทางได้แบบการเป็น Witcher ที่ดีหรือว่าจะเป็น Witcher สาย dark ก็ได้อีกทั้งตัวเกมนี้เนี่ยก็ยังมีระบบการต่อสู้และการเคลื่อนไหวที่ดูรวดเร็วที่คุณต้องใช้ทักษะ skill ในการโจมตีหลบหลีกผสานเข้ากับการใช้ดาบและก็เวทมนต์อีกทั้งเกมนี้เนี่ยก็ยังมีเหล่าไอเทมต่างๆให้เราได้ใช้ในการต่อสู้ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ถูกจังหวะเนี่ยก็สามารถจัดการเหล่าศัตรูได้นั่นเองถือว่าเป็นเกมที่มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามไม่กินสเปคมากแล้วก็ยังมี mod ภาษาไทยให้เสพเนื้อเรื่องกันอย่างจุใจอีกด้วยนะต่อมานะคะก็เป็นเกมที่ 2 กันแล้วเนาะต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยสาวกเกมสร้างบ้านใช้ชีวิตต้องรู้จักกันและถือว่าเป็นเกมในตำนานที่ยังคงพัฒนาเอาใจแฟนเกมกันอยู่นะและเกมนี้ก็มีชื่อว่า The Sims 4 ล่าสุดเลยนะคะเกมนี้ก็ได้มีการเปิดให้เล่นกันฟรีๆกันไปแล้วแถมยังมี DLC ออกมาหลายตัวที่ทำเอาสาวกเกม The Sims ต้องหมดกันไปหลายหมื่นกับเหล่าส่วนเสริมที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้พยายามใส่เข้ามาให้ทางผู้เล่นได้สนุกไปกับการใช้ชีวิตในโลกของซิมสำหรับในเกมนี้ทางผู้เล่นสามารถสร้างบ้านสร้างตัวละครใช้ชีวิตประจำวันในแบบที่ตนเองต้องการได้อย่างอิสระกันเลยรวมไปถึงการกำหนดวิถีชีวิตของตัวละครซิมที่เราสามารถควบคุมได้ตั้งแต่เรื่องราวชีวิตประจำวันที่จะให้เกิดขึ้นสามารถจัดกิจกรรมต่างๆ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ทำอาชีพเพื่อหารายได้ รวมไปถึงการสร้างครอบครัว เลี้ยงดูบุตรหลาน จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่ในโลกของซิมกันเลยค่ะ เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ทางผู้เล่นค่อนข้างอินกับการใส่ mod ที่สิ่งนี้สามารถผสมเติมแต่งคิดแหวกแปลกแนวให้ชีวิตประจำวันของชาวซิมตื่นเต้นขึ้น และยังมี creator หลายท่านเนี่ยนำไปทำละครสั้นสนุกๆให้ดูกันเยอะด้วย การใส่ mod ในหน้าที่นี้เนี่ยใครที่โหลดมาเยอะๆในคอมก็อาจจะทำให้ฮาร์ดดิสก์เต็มกันได้นะ mod เหล่านี้ก็มีอยู่หลายแบบเลยค่ะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ทางคนทำ mod เนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานพร้อมใช้งานผ่านตัวจัดการ mod ภายในเกมได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ เกมนี้ก็ยังมี mod ภาษาไทยให้เล่นกันอีกด้วยค่ะ และก่อนจะไปดูเกมที่ 3 นะคะ ก็ต้องถามหน่อยนะคะว่า 2 เกมแรกเนี่ยถูกใจกันบ้างเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 3 กันต่อเลยสำหรับในเกมที่ 3 นี้เนี่ยก็มาดูอีกหนึ่งเกมที่มี mod ภาษาไทยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมปลูกผักดูดวิญญาณในสไตล์ Farm Simulator ผสมกับ RPG หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley โดยเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมสุดคลาสสิกอย่าง Harvest Moon และก็ปลุกกระแสเกมแนวปลูกผักให้กลับฟื้นคืนมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกแบบพิกเซลสุดคลาสสิกที่มีระบบ gameplay พื้นฐานเป็นแนวปลูกผักธรรมดา แต่ดูภายนอกแล้วเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ แต่หากว่าใครได้ลองสัมผัสไปแล้วนะคะ อาจจะวางมือกันไม่ลงเลยทีเดียว เพราะว่าภายในเกมนี้มีทั้งกิจกรรมมากมายทั้งเพื่อนๆได้เล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ตกปลา การสานสัมพันธ์กับเหล่าตัวละครอื่นๆภายในเมือง รวมไปถึงการจีบสาว และการแต่งงานที่นับว่าในเกมนี้ทำออกมาได้โดนใจเหล่าเกมเมอร์ทั้งชายและก็หญิงไม่น้อยเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางออกสำรวจ ก็สามารถออกเดินทางท่องโลกออกล่าหาของแปลก เก็บของป่า หรือว่าจะลงไปทำเหมืองลึกๆเป็นร้อยชั้น เพื่อนำกลับมาใช้งานให้เกิดผลในการดำรงชีวิตของเราก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเหล่า monster หลากหลายรูปแบบให้ต่อสู้กันคล้ายกับเกมแอคชั่นตะลุย dungeon ให้เหล่าผู้เล่นได้เปลี่ยนอารมณ์กันได้เพลินอีกด้วยนับว่าเป็นเกมยอดฮิตที่อิงอยากมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเนี่ยมีติดเครื่องกันไว้ และก็เกมนี้ก็ยังมี mod ภาษาไทยให้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเกมปลูกผักเมื่อกี้เนี่ยยังไม่จุใจนะคะ เดี๋ยวขอมาดูเกมที่ 4 กันต่อเลยนะ อิงขอแนะนำกับอีกหนึ่งเกมที่เราเนี่ยจะได้มาเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลาย ภายในเกมที่มีชื่อว่า Fallout 4 หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้กันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใน Action RPG ที่จะให้ทางผู้เล่นมาโลดแล่นในโลกอันอับเฉาในรูปแบบ Open World โดยเรื่องราวของเกมนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ 200 ปีหลังจากเหตุการณ์สงครามยิ่งใหญ่อย่าง The Great War ที่ทำให้โลกล่มสลายไป ซึ่งทางผู้เล่นก็จะตื่นขึ้นมาจากหลุมหลบภัย และจะต้องเอาชีวิตรอดพร้อมกับการออกตามหาลูกที่โดนกลุ่มคนปริศนาจับตัวไปงานนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะได้สำรวจโลกออกเดินทางรวบรวมทรัพยากร สิ่งของต่างๆมาคราฟเป็นอาวุธอุปกรณ์ ชุดเกราะเหล็ก เหล่ายารักษาโรคสิ่งของจำเป็นในการเดินทาง พร้อมไปเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่เกิดจากกัมมันตภาพรังสี ที่สำคัญในเกมนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถนำวัสดุทรัพยากรต่างๆ มาสร้างเป็นฐานประจำการที่เราสามารถเก็บสิ่งของ หรือติดตั้งอาวุธป้องกันฐานกันได้อีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบทักษะ skill พิเศษ อย่างเช่นระบบ perk ในการเสริมประสิทธิภาพให้เหล่าตัวละคร และทุกๆการตัดสินใจภายในเกมนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องของเกมอีกด้วยนะ เกมนี้ในด้านของเนื้อเรื่องอาจจะดูเข้มข้นสนุกแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามี mod ภาษาไทยให้เล่นแล้วแล้วก็ทุกคนจะได้เข้าใจในตัวเกมมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ใครที่ชอบในเกมนี้หรือว่ายังไม่เคยลองก็ไม่ต้องหวั่นว่าจะงงเนื้อเรื่องกันนะ ส่วนเกมสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกมซอมบี้สยองขวัญที่เอ่ยชื่อแล้วเนี่ยเกมเมอร์ตัวจริงต้องรู้จักกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil 2 ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญจากเครื่องเล่น PlayStation 1 ที่คราวนี้ทางผู้พัฒนาเขาได้หยิบเอาตัวเกมภาคเก่ามาทำการรีเมคกันแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมดทั้งงานภาพ และก็ระบบ gameplay มาทำการรีเมคใหม่ให้ดูสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยเนื้อเรื่องภายในเกมนี้นะคะ ก็ยังมีการเล่าเรื่อง แล้วก็มีเนื้อหาเดิม กับตัวละครหนุ่มไฟแรงอย่างเช่น รีออน เอส เคนเนดี ตำรวจหนุ่มมือใหม่ไฟแรง แล้วก็มีตัวละครอย่างแคร์เรดฟิลด์นักศึกษาสาวสุดสวย ที่ทั้งคู่เนี่ยต้องมาร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าซอมบี้สุดคลั่ง ตัวเกมนี้จะพาผู้เล่นไปพบกับความสยองขวัญที่จัดเต็มยิ่งกว่าเคยเลยค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเชื้อไวรัสได้แพร่ระบาดไปทั่วเมืองแรคคูนซิตี้จนทำให้คนที่ติดเชื้อกลายร่างเป็นซอมบี้และกัดกินผู้คน โดยทั้งสองคนก็ต้องมาร่วมมือกันฟันฝ่าสถานการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ให้จนได้ การรีเมคในภาคนี้นะคะ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มระบบการปรับเปลี่ยนความยากอัตโนมัติ ซึ่งระบบดังกล่าวนี้จะช่วยปรับระดับความยากของเกมให้อัตโนมัติในกรณีที่ทางผู้เล่นเนี่ยตายบ่อยๆ และเกมนี้ก็ยังมี mod ภาษาไทยที่ทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่าย เสมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่เป็นสาวกเกมนี้เนี่ยลองไปเล่นแบบ mod ภาษาไทยดูก็สนุกไปอีกแบบนะ เอาละค่ะ และก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็น 5 เกมที่อิงได้มาแนะนำในวันนี้ มีเกมไหนที่ถูกใจหรือว่าอยากเล่นกันบ้าง หรือถ้าเกิดว่าเคยเล่นกันไปแล้วเนี่ย ยังไงก็มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังใต้คลิปนี้กันหน่อยนะ ทางอิงเนี่ยรอดูทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ และมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อิงกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ